ต่อจากนี้ครับ หลังจากพี่ติ๊กมาแล้วนะครับ ขออนุญาตบอกนะครับว่าพี่ติ๊กมาพี่ติ๊กก็จะมาพูดคุยนะครับ กับทุกท่านแล้วก็พี่ทรายและพวกกับหนังนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเริ่มฉายหนัง แล้วก็หนังก็จะจบประมาณสามทุ่มครับถึงสามทุ่มครึ่ง ทุกท่านครับ ผมขออย่างเดียวได้ไหมครับกรุงเทพจะเป็นเมืองที่น่าอยู่ได้ วันนี้เรามาตอนลานคนเมืองโล่งใช่ไหมครับ เรากลับโล่งได้ไหมครับ ได้อ่ะผมเชื่อขอเสียงตบมือทุกท่านเราก่อนเลย ผมเชื่อว่าทุกท่านทำได้อย่างแน่นอน ทุกท่านครับ คนละไม้คนละมือขยะคนละชิ้นครับ เป็นไปได้อย่างแน่นอนครับเราก็จะช่วยกันหยิบออกไปนะครับผม โอเคครับ เตรียมตัวกันเลยครับ ผมตื่นเต้นมากเลยอ่ะผมเองไม่เคยดูแบบนี้เลยครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับเปิดประสบการณ์หนังกลางแปลงของตัวเองนะครับ ที่มาดูกับทุกท่านมาดูพร้อมกันนะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองหลาย ๆ ท่านก็อาจจะทันแต่ผมเองก็ไม่ทันนั่นเอง เดี๋ยวไม่เกินอีกห้านาทีครับ ก็ส่งสัญญาณมาแล้วนะครับ ว่าพี่ติ๊กครับก็เดินทางมาถึงแล้วตอนนี้ก็กำลังภารกิจส่วนตัว ก็จะเดินเข้ามานะครับ แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันนั่นเอง ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่มาร่วมสร้างบรรยากาศหนังกลางแปลง ครั้งแรกครับ ในกรุงเทพที่จัดขึ้นแบบนี้ ในตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนะครับ ขอบคุณทุกท่านจริงๆที่มาร่วมชมหนังกลางแปลงให้เป็นนิมิตหมายอันดีครับ ที่กรุงเทพของเราจะเป็นเมืองที่น่าอยู่ของพวกเราทุกคนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะมาถึงนะครับ ขอย้ำอีกครั้งครับ ห้องน้ำนะครับทยอยกันไปนะครับ เพราะมีคนกระซิบบอกว่าตอนนี้ห้องน้ำแน่นนะครับ ก็ใครที่ไม่ไหวจริงๆครับก็เดินไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะห้องน้ำก็แน่นพอสมควรนะครับ ก็ทยอยกันไปนะครับ แล้วก็เรื่องอ่าสวมหน้ากากนะครับ อยากให้ทุกท่านสวมหน้ากากนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะครับ แล้วก็พยายามล้างมือบ่อยๆนะครับ ก็ดูแลตัวเองครับ วันนี้เรามาหาความสุขให้ตัวเองแล้วครับก็